อัปเดตล่าสุดภาครัฐเดินหน้าโครงการแผนงานช่วยเหลือเกษตรกรรีบลงทะเบียนก่อนหมดเขตเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ โครงการนี้เป็นโครงการอะไรและดำเนินการได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ค่ะ แต่ก่อนไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟังจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ค่ะสำหรับข้อมูลข่าวสารนี้ใครเป็นเกษตรกรนะคะ ต้องรู้ต้องฟังกันเลย แล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะคะ ทางภาครัฐเนี่ยก็เดินหน้าตามแผนงานที่ได้วางไว้เลยนะคะ โดยเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ อธิบดีกรมชลประทานก็ได้เปิดเผยนะคะ ว่าปัจจุบันนั้นมีการจ้างแรงงานทั่วประเทศไปแล้วกว่า เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน คิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของแผนงานนะคะ โดยแผนงานการจ้างงานนี้นะคะ ก็จะมีการจ้างงานเพิ่มอีกกว่า หนึ่งหมื่น คนเลยนะคะ ภายในระยะเวลา แปด เดือนค่ะ จึงขอเชิญชวนเกษตรกรและผู้ที่สนใจในพื้นที่นะคะ เข้าร่วมโครงการค่ะ โดยจะเป็นการสร้างรายได้ทดแทน การว่างเว้นจากการทำเกษตรนะคะ ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเป้าหมายของโครงการนี้นะคะ วางแผนไว้ที่จ้างแรงงานอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะคะ วงเงิน ห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โดยจะจ้างแรงงานที่เป็นกลุ่มเป้าหมายดังนี้นะคะหนึ่งค่ะ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือเกษตรกรในพื้นที่ สองนะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำของกรมชลประทานในพื้นที่ สามค่ะ เป็นประชาชนและผู้ใช้แรงงานทั่วไปในพื้นที่ สี่ ถ้าหากแรงงานในพื้นที่ไม่เพียงพอนะคะ ก็จะพิจารณาจ้างเกษตรกรหรือแรงงานในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ อย่างเช่นหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด และลุ่มน้ำใกล้เคียงค่ะ โดยลักษณะงานนะคะ ก็จะเป็นการซ่อมแซมนะคะ บำรุงรักษา ขุดลอก ปรับปรุงชลประทานนะคะ โครงการส่งเสริมการดำเนินงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ งานก่อสร้างแหล่งน้ำและระบบส่งน้ำเพื่อชุมชนและชนบทนะคะ แก้มลิง และก็การจัดการคุณภาพน้ำค่ะ โดยโครงการนี้นะคะ ใครที่สนใจนั้นสามารถติดต่อสอบถามหรือสมัครได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านนะคะ หรือว่าติดต่อทางสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ ในวันและเวลาราชการได้เลยนะคะ แต่ต้องรีบนิดนึงค่ะทุกคนให้สมัครนะคะ ก่อนที่จะหมดเขตในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ใครเป็นเกษตรกรนะคะ หรือว่าเป็นแรงงานที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับชลประทานนะคะ ไปสมัครเพื่อทำงานหารายได้กันได้เลยนะคะ หรือว่ามีญาติๆนะคะ ก็ฝากแชร์กันไปด้วยค่ะ สำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ